แล้วมันช่วยในเรื่องอะไรอะคะ
ช่วยในเรื่องบำบัดน้ำเสีย
เอาโยนใส่น้ำ
ใช่ครับ
บำบัดน้ำเสีย
แล้วก็ ให้อาหารเหมือนกับพวกถ้าเราโยนไปมันจะจมดินอาหารพวกปลาก็จะมากินได้
กินไอตัวเนี้ยนะคะ
ได้ครับ
อ๋อ โยน โยนเลยค่ะ
งั้นเราต้องมีวิธีโยนหรือเปล่าครับ
แล้ว
โยนได้เลยครับไม่ต้อง
โยนตรงไหนอะคะ
โยนมาตรงไหนก็ได้ครับ
ยามว่าง นัด ต๊อป โอ๊ต และแนทรวมตัวกันปั้นลูกระเบิดจุลินทรีย์กันเป็นประจำแหละครับ เหมือนเป็นการเข้าเวรปฏิบัติภารกิจที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน บางครั้งคนแถวนี้เรียกเด็กๆกลุ่มนี้ว่าแก๊งเด็กเวรอ๋อไม่ได้หยาบคายนะครับ แต่พวกเขาเข้าเวรกันเพื่อทำประโยชน์จริงๆ ตลอดเส้นทางของแม่น้ำนครนายกที่ยาวประมาณ100 กิโลเมตร ไม่ได้มีแค่แก๊งเด็กเวรที่ช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำนะครับ แต่ว่ายังมีคนที่อาศัยแม่น้ำในการดำรงชีวิต ช่วยกันดูแลแม่น้ำตามความถนัดของแต่ละคน แต่ละชุมชนอีกครับ
หนามนี่เราก็เก็บ
จะไปทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวเราจะทำธนาคารปลากันเราจะซ่อมธนาคารปลาหลังเนี้ย ให้ปลาได้
เนี่ยเหรอคะธนาคาร
ใช่ ก็เป็นที่ออมปลา ออมได้ถอนไม่ได้
<laughs>
ก็คือว่าหมายถึงเป็นที่เพาะพันธุ์ปลาแต่เวลาถ้าเราจะหาปลาเราก็ต้องไปหานอกเขตธนาคารปลาเพราะพื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านหรือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะอนุรักษ์ไว้ ให้มันออกลูกออกหลานต่อไป แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ตรวจสภาพน้ำได้อย่างดี
ตรวจยังไงอะครับ
ตรวจไงคะ
เอาถ้าน้ำเสียมาปลาเขาจะอยู่ได้ไหมล่ะครับปลาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันปลาเขาก็หนีเอาเมื่อปลาหนีก็แสดงว่าน้ำเสียมาแล้วชาวบ้านเราก็จะไปหาต้นตอที่กำเนิดน้ำเสียต่อไปว่าใครเป็นคนทำ
อ๋อ
สุขคิดสุขทำสุขนำสุขตามสุขตอบสุขถามสุขสร้างสุขสรรค์สุขจริงสุขเล่นสุขเป็นก็สุขนานให้สุขสืบสานตำนานความสุข สุข-ศึกษา
โยนลงไปเลยเหรอ
วิชาชาวบ้าน
อ้าว โยนไปแล้วทำยังไงต่อคะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วเราได้หนามมาแล้วได้เราก็จะโยนลงไปในน้ำให้ปลามันมาอาศัย
โยนลงไป
ปล่อยมันไว้ในน้ำนั่นแหละ
จริงเหรอ
ใช่ปลามันน้องพลอยเห็นป่ะอย่างในมันจะมีรอยอยู่เหมือนกันในน้ำน่ะจะเป็นเห็นดำๆน่ะปลาเล็กมันก็จะมาหลบอยู่ในนี้ปลาใหญ่เข้ามามันก็จะกลัวหนามจะทิ่มแทง
อ๋อ เหมือนเชิงปะการังอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
คล้ายๆถ้าอย่างในทะเลจะเป็นปะการัง
ปลาการ์ตูนหลบ <laughs> โยนเลยไหมคะ
ใช่ เอาเลย
สุขคิดสุขทำสุขนำสุขตามสุขตอบสุขถามสุขสร้างสุขสรรค์สุขจริงสุขเล่นสุขเป็นก็สุขนานให้สุข
นครนายกเราเป็นเมืองอะไรแม่น้ำผ่ากลางผ่าเป็นเมืองอกแตกแม่น้ำจะผ่ากลางใจเมืองตลอดมาเลยถ้าหน้าแม่น้ำเราขาดน้ำคงจะอยู่กันไม่ได้แน่ เพราะว่ามันเป็นสายเลือดของเราเลย ภาคการเกษตรภาคอะไรก็สุดแท้แต่มันต้องใช้น้ำในแม่น้ำนี่ทั้งนั้นเลย
จริงๆความเป็นมานะ เราเกิดจากผลกระทบน้ำเสียจากโรงงานปล่อยมาใน14 ปี เราก็ไปร้องเรียนต่างๆไม่รับการแก้ไขทีนี้เราก็รวมตัวกัน เป็นชมรมคนรักลุ่มน้ำนครนายกก่อนเสร็จแล้วเราก็มารวมตัวเป็นเครือข่ายเอาแต่ละตำบลที่มีผลกระทบมารวมกันแล้วตั้งเป็นเครือข่ายเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ต่อสู้เรื่องสิทธิของชุมชนท้องถิ่น
ปลาอยู่ได้ ช่วงนี้ไม่ถึงกับตายแต่เมื่อช่วงวิกฤตที่โรงงานยังอยู่นะ
ค่ะ
ปลาตายนี่ก็เรียกว่าเอารถ10 ล้อมาขนกันนะคือในอดีตเนี่ย ชาวบ้าน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาตั้งถิ่นฐานคือตั้งบ้านอยู่ริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
สมัย อดีต มัน ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพวก ผัก หญ้า พืชพันธุ์ปลา มากมายหลายชนิดคือหากินง่ายอยู่ถ้าลงแม่น้ำนี่มันก็มีทั้งปลา มีทั้งผัก
ลุงครับแล้วลุงอยากเห็นแม่น้ำในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
แม่น้ำสายเนี้ยค่ะ
ก็แม่น้ำ
สายเนี้ยครับ
นครนายกเนี่ย ก็อยากจะเห็นว่าในอนาคตเนี่ย ก็อยากจะให้มันกลับไปในสภาพ เมื่อ30 ปีก่อนโน้นนะ
ค่ะ
ก
ให้มันดีขึ้น
็คือให้น้ำทำไงให้น้ำมัน ขุ่น ให้น้ำขุ่นมี ถ้าน้ำขุ่นมีนี่ก็แสดงว่าน้ำในแม่น้ำเราเนี่ยมันสมบูรณ์แล้ว พืช แล้วก็ปลาจะได้กลับมา เป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านเรา
จากการร่วมกันเรียนรู้ปัญหาและช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินและความเป็นอยู่ ก็ทำให้ทั้งคนบางระกำในจังหวัดนครปฐมและก็คนลุ่มน้ำนครนายกรู้แล้วครับว่าการที่พวกเขาจะอยู่ดีกินดีก็คือการออกมาช่วยกันปกป้องและดูแลรักษาทรัพยากรในชุมชนให้ดีขึ้น เพื่อพวกเขาจะได้สามารถพึ่งพิงทรัพยากรของชุมชนได้อย่างยาวนานครับ
แดดจะแผดร้อนหรือปล่อยฝน คืนจะเหน็บหนาวน้ำค้างหล่น จันทร์กระจ่างฟ้าหรือมืดมน มีคนหนึ่งคนคอยห่วงใย ห่วงว่าเธอหิวหรือง่วงนอน ห่วงว่าโลกร้อนไปกันใหญ่ ห่วงว่าหลับแล้วจะฝันร้าย ตื่นยิ่งตกใจยิ่งกว่าฝัน ช้าก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนอนใจ น้ำยังห่วงใยฝูงปลา ฟ้ายังห่วงใยนกบิน ดอกไม้ยังห่วงใย ผีเสื้อเจ้าอ่อนไหว เหมือนน้ำใจ ห่วงใยผูกพัน ดูแลและป้องกัน ด้วยความห่วงใย หากฟุ่มเฟือยใช้สบายรู้ เธอน่าจะรู้คงวุ่นวาย โลกที่เคยสวยจะสลาย ดีก็กลับกลายเป็นร้ายแรงช้าก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนอนใจ ฉันเป็นห่วงเธอทุกวัน เธอเป็นห่วงกันหรือเปล่า หากเราไม่ห่วงใย แล้วใครจะห่วงเรา เพราะว่าเราเข้าใจผูกพัน ดูแลและป้องกัน ด้วยความห่วงใย
ช่วงเมนูบ้านนา
วันนี้ช่วงเมนูบ้านนาจะขอทบทวนตำราอาหารบ้านๆที่ไม่เพียงแต่จะทำให้อิ่มท้องแต่เมนูเหล่านี้จะช่วยให้สมองอิ่มด้วยครับ เริ่มจากเมนูแรกนะครับแกงจอผักตบจากตำบลข่วงเปาจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ปลาไหล
โอ้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพื้นที่แค่5ไร่ของพ่อตันกับแม่ทัดจะมีทั้งบ่อปลา มีนาข้าว แล้วก็มีแปลงปลูกผักสปะ ล้วนสปะมากมี <laughs> คำว่าสปะเนี่ยนะครับเป็นภาษาเหนือแปลว่ามากมายหลากหลายอย่างครับเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเลยล่ะครับ
แล้วนี่ผัก ที่ผมบอกผมผักอะไรฮะ
อันนี้ผักตบ
ผักตบนี่ปลูกให้หมูกินไหมครับ
ให้คนกิน <chuckles>
ให้คนกิน คนกินได้ครับผม
กินได้ ต้นมันก็เอาไปผัดก็ได้
โอ้โห ผมเคยเห็นแต่เขาเอาไปสานจากสาร
อันนั้นผักตบชวา
นั่นผักตบชวา
นี่ผักต
อันนี้ผักตบบ้านนะฮะ
บบ้านผักตบชาวบ้าน
โอ้ ผักตบชวามาจากอินโดนีเซียนั่นลอยในแม่น้ำใช่ไหมฮะ
จ้ะ อร่อยในแม่น้ำค่ะ
อันนี้เขาจะต้องขึ้นอย่างนี้
คือนี่ปลูกตรง
นี่เราปลูกเองนะครับผม
ปลูกเอง
โอ้ผมคิดว่า เอาไปจักสารหรือให้หมูกิน
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
นี่ คนนะครับคนชอบเลย
นี่โคนชอบ
แพงไหมครับเนี่ย
แพงกำละ5
แพงด้วย
บาท
5 บาท
ดอกมันยังตรงนั้นน่ะเอาไปใส่ถุงถุงละ10 บาท
ผมอยากรู้ว่าเนี่ยเขาปลูกผักคะน้าผักกะหล่ำ ผักกาด ทำไมเราต้องปลูกผักตบอะครับ
ผักนั้นมันใช้สารพิษป้าไม่เอาหรอกป้าเอาผักตบนี่มันไม่ได้ใช้ยาอะไรสักอย่าง <chuckles>